เอามาเดี๋ยวกูวิธีเวลาให้ วิธีเวลา เอาเลย โอ้
อุ้
โหหมดทีมหมดทีม
ย อุ้ย กด
กดเลยกดเลยกดเลย
สาม
อัดไว้เลยจอดระดับตำนานแน่นอน ไอ้เหี้ยเหลือฮิวสองตัวเนี่ยมึงเอาไงเนี่ย
เอากูติด กู นี่มันอะไร
ผมพยายามเข้าไปดันรถอยู่ทำเต็มที่แล้วหัวหน้า
วอง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ช่วยด้วยกูติด
มาก
เออ
กูติดโต๊ะ
จากวันนี้เริ่ม
กูติดโต๊ะโอ้
โอ้ไม่นะโอ้
คุณ
โหไอ
ไม่นะ
ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติสเตรน
สัตว์เกมปัญญาอ่อนกูติดโต๊ะ โต๊ะมึงดูดกู
อ๋อ
สเตรนคุณฝ่าฝืนกฎธรรมชาติสเตรน
ระวังนะตอนนี้แทงไม่อยู่แล้ว
โอ้ยพี่ผมโดนไล่โดน Punisher ไล่โดน Punisher ไล่มาดิ Punisher มาดิ
มาดิ
มาดิ Punisher มาดิ
จะตายแล้วตายแค่ได้ละ
สวยสวยสวย
เมื่อกี้มันก็ยิงกูไอ้เหี้ย จริงพอปะ
พร้อม
เดี๋ยวรอกูหยุดเวลารอนึง
หาจุดอยู่
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูจะตายก่อนขอถอยอ่ะ โอเคเพื่อนหิวสวย ลบลบลบ อะไรหมอปฏิเวลาของเจ้าใช้ไม่ถูกทางนะนี่
โลกิโลกิโลกิ
เอาก๊อปมาตรงนี้ก็ตายนะโลกิ
พี่จะเปิดแล้วบอกนะ
ได้
ทีนี้พี่เปิดเลยก็ได้ไปข้างหลังผมบินเข้าไปข้างหลังมัน
ได้
แต่เดี๋ยวต้องหาที่
ตรงนี้ตรงนี้ไหม
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลยอ่ะได้
เอาเลยเอาเลยกดติดเอาเลย
แก
ไอ้ลอย คนเดียวโอเคคุมอยู่ได้เคยเป็นทอสไอ้เหี้ย
แม่งท้อตาย
โลกิมันหนีไปเลยเว้ยเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นอยู่หายไปแล้ว
เอามาเดี๋ยวกูวิธีเวลาให้ วิธีเวลา เอาเลย โอ้โหหมดทีมหมดทีม
อุ้ ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยด้วยพลังแห่งวิชันติไอ้เหี้ยเวทมนต์ เอาซับกับห้องไอได้โอเคล็อกเก็ตแตกโลกี้อยู่นู่น
สู้ มา
ชนะละ อาจารย์ไม่สุด
กูว่าจะซื้อไอ้นี่ซะหน่อยซื้อ
โอ้ยมาดีๆอะ
skin ซะหน่อย
มึงฆ่า6ตัวแต่มันได้มาจากมิติเวลาของกูไอ้เหี้ยกูได้แอสเซท
เออ มาเอ้ย เฮ้ย
แม็กอะไรแม็กอะไร แม็กกะไซนเหรอ
ไม่เล่นโอ้ยโดนเว้ยโดนเว้ย
พูดออกแค่คำว่าแม็กไอ้เหี้ยนี่ไงกูไอ้เหี้ย
โดนเว้ยชนะแล้วเออยังไม่อ่ะ
มา ยังอุ้ยปีเตอร์เอาวิชิบหายแล้วกูแตก
เออมันคืนว่ะ พี่บอกว่าให้ผมกดอันติพี่บอกเลยนะบอกว่ากดเลยเดี๋ยวผมกด
โอเค กดเลยกดเลยกดเลย เอาเลยแซสอง
สาม
ต้องอย่างนี้
นี่ไอ้คอมโบ เขาเรียกว่าคอมโบมาแต่ภายร้ายน้อง
อุ้ยโดนกูโดนไอ้เหี้ยโดนกูแอะ
ชิบหายแล้ว เราเสียจังหวะละ
เดี๋ยวละโดนหมด โดนเยอะอยู่นะโดนเยอะอยู่นะสวยปีเตอร์โอเคปีเตอร์รู้งาน
เยอะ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 
มาละวิสาอยู่ 3 คน
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวกูบอกแล้วมึงอตินะรอบหนึ่ง
โอเค
ตรงนี้ว่ะเอาเลยเอาเลย เอาเลยได้อยู่3 4กูไม่โดนกูไม่ตายกูตาย
เหี้ย ตีตี
งงก็ดีง
โดน
ง
โดนไอ้
มุมปิดนี้
จังหวะเผลอ เผลอตัวเผลอใจ พานิเชอร์ไม่ใช่อันติวะ
อะไรของมึงไอรอนแมน
แล้วก็กาดแม่งไปเลย
วิติเวลา ของอะไรของมึงอะไรของมึง
เฮ้ย
แม่ง
อย่างเอา
เงยมายิงอันติใส่กูกูบอกได้ เอาปีเตอร์ล่วงไปเลยโดนกับระเบิด
ปีเตอร์เป็นไรปีเตอร์เป็นลม สวย
คลิปจะได้คลิป
ไม่งเอ้ย
จาวิน ประตูพร้อม
สกิลพร้อมฮิวพร้อม
เพราะนี่คือทางเดียว เดี๋ยวกูจะประตูไปบน
ที่
กัปตัน
หัวมันเลย
กูรู้
พร้อมนะอย่าเพิ่งนะ
พร้อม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 พวกกูพร้อมละ
รอมันกัน
เหยียดแค่อัดไว้เลยจอดระดับตำนานแน่นอน
โอเคเอาเลยเอาติดรอเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
3สวย
สวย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 
บิวไม่ต้องก็ได้มันจะหมดอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะนี่คือทางเดียว
ให้รู้ว่าวันด้าเขาเล่นกันยังไง ไอ้วันด้าตัวปลอมมันอยู่นี่ตายไปซะ
โอ้แม่งเดือดจัด เจอมิดิก
ฮอกอายฮอกอาย
ระวังนะมันนี้อยู่
โอ้ยตายพี่เลือดมันน้อยมาก
ยิงเงามึงได้ ชิบหายละเดี๋ยวบนสกัดกันอยู่ไหน ขวาเห็นแล้ว
แป้นมันห่วยอ่ะกดไม่ติดอ่ะ
มันอันนี้มันอันติอยู่เมื่อกี้
หรอ
ฮอกอายมันติอยู่ มันจะยิงเงามึงแล้วมันก็แบบตัว damage แบบเต็มตัว กูมันหามึงไม่ได้ โอ้แม่งเอ้ย อยู่ตายแล้วดิ
ฮิวตาย ตาย
เดี๋ยวสวยสวยมันตายใช่ไหม
เดอะมูนฮิว ฮิวฮิว ฮิวตาย
หลามมันตายเหมือนกัน
เครื่องติดเว้ยเครื่องติดสตอมสตอมสตอมตาย
อยู่เราก็ตาย
ตาย
สวย
มาเฮ้ย
เอาว่ะเหลือ2จอมเวทไหวอ่ะอ้าว
นี่แหละ
อ้าวไง
เขาเล่นกันยังไง
ต้องเคลียร์ไฟนี้โอ้โหแล้วเข้ากันก่อนนี้
และ
เข้ากันไม่รอแทง โอ้โหเฮ้ยโอเค มันตีมันนะดิเฮ้ยแล้วมันมีวงด้วยมันมีวงบูเฮนีอ่ะ
มูนเดอะมูน
ยันตีปะ
ไม่มีแต่ว่าเก็บไปได้เยอะอยู่ฮิวฮิวตายฮิวตายตาย
โดนสอง
ตาย
เดี๋ยวโมตาย
ตาย
สวยสวยสวยมาก โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย เครื่องติด
ไอ้เหี้ย เครื่องติดจัดไอ้21 คิว
เฮ้ยตาเนี่ยพี่ตาของผม
เฮ้ยเอาไว้อะ
พี่
เดี๋ยวกูท่อมาข้างหลัง
ได้เดี๋ยวผมไปไกลๆหน่อยนะพี่ผมไปอ้อมฮิวมัน
เอาเลย
หมูไนท์หมูไนท์
อยู่นี่อยู่นี่ มันตายมันตายมันตาย
หมูไนท์ตายหมูไนท์ตาย
หมอกระตายหัวเราตายเออ
เอ้ยอย่างนี้ดิวะ มันต้องงี้ดิวะ
มีมันตายกัปตัน มาดันมาดันมาดัน เออ ไอเดียดีเลยนะ
มาหัว
ดีนะฝั่งมันไม่ค่อยระวังหลังกูคิดว่าฝั่งมันน่าจะระวังไว้แต่มันดันเล่นแบบกระจายกันมากเลยเมื่อกี้
มันกระจายกันเกินไป
ชนะชนะ
โอเคโอเค โอ้ยจีจีเว้ย จีจีเว้ย
บอย เอาว่า
โอ้ยจีจี
สวยสวยสวย อิเมจิลุย <laughs> นี่เป็นไง เมงอยู่คาซีนด้วยวันด้าหมอแปลก
นี่เป็นไง เป็นไงเอ้ย
โอ้ยเอาเฉยเลยอะอะไรอะเอาเอาเอาเอ้ยเอ้ย เอา เอา
จ้ะ จ้ะ
เอากูได้ไงเนี่ยไม่คิดว่าจะได้อะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอ้ผมบล็อก damage เยอะเหรอ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
โลกิดึงเข้ามาตายเฮีย เดินมาเดินล้ำมีฮะโลกิ
นินจากระจอก
มานี่ที่มูนายมาใกล้ๆหน่อยตายโดนดึง
โอ้ยคิว คิวละคิวละนี่ คิวละ
เลยอู้สวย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดเดือดเดือดอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อันติ กูหนี
อะไรไอเรียวคูไรอะไรวะ ไป
นั่นไงเอาเด็กไรอะไร <laughs> ยูโร สวย กูโลให้มึงอยู่ เอาใครออกวะ เอ้าเดี๋ยวติงกูออกเลยเดี๋ยวติงกู
เอ้า
หลุดไอ้เหี้ยดูสภาพแล้วกูเห็นมันเดินชนกำแพงเว้ย
เอ้า เอ้า
เอาแล้วแทงไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดอะทิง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 
โอ้โหแทงมันสองว่ะไอ้เหี้ย
ทั้งสองเลยวะ แย่ละ มาหัวมาหัว เดี๋ยวผมจะสำแดงฤทธิ์ของวานด้าให้ดู
ถอยก่อนถอยก่อน
ต้านมันให้เยอะกว่านี้ต้านมันให้เยอะกว่านี้ผมจะสำแดงฤทธิ์ตัดแมกนิโต้
สวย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 
ตัดขุดจอก
วัดตรงไหนวะ กูหายตัวเลยเฮ้ยไม่ได้วะเยี่ยมแม่ง กูแตกอย่างเงี้ย ได้กี่ตัว
สอง มันได้เหลือเดอะทิ้งตัวเดียวเราเอาอยู่เราเอาอยู่
โอเค โอเคโอเคโอเคอุ้ยเอาว่ะเหี้ยไม่มีแทงกันนะ
แม่มดคนเดียวเอาไม่อยู่หรอกเว้ย แหมจะเล็งวันด้าเหรอวันด้าไม่ให้เล็งหรอกนะ ฮิวใช่ไหมเอ้าหุยโหสุดยอดจัดอะ และคูณและคูณ
สวย เดินเอาติมาดิ มาได้มามาได้มา
โอ้ยตายเว้ยโอ้ยวันด้ากระจอกแล้วตัวปลอมนะอันนั้นตัวปลอมนะตัวจริงอยู่นี่นะ
เรียบร้อย ดึงตายเฮีย
สวยเฮ้ยทีมเข้ามาตายนะเข้ามาตายนะ ทำไมวะจะทำอะไรจะทำอะไรแทงวะจะอะไรนี่ไม่นี่คือ DPS แทงนะเว้ย
ตายตายตาย สวยสวยไอ้เฮียไม่มีแทงแล้วเล่นได้เฉย แล้วทีมเราน้อยกว่านะเนี่ย
เฮ้ยฉลามฉลามฉลาม
ที่หมายมันติ
ฉลามฉลามฉลาม
โดนก็โดนก็ ผลักออกผลักออก ไม่ไงผลักไม่ได้อยู่ปลาเสาโอเค
โอ้ยวันหน้ากระจอกวันหน้ากระจอกวันหน้ากระจอก วันหน้ากระจอกวันหน้ากระจอกบอกเลยแบบนี้
ลาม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 
หวาน
หลามแดก
โอ้ยทำอะไรวะหลามทำอะไรหลาม
มันแหละมันอยู่นี่
โอ้ my god
เลย เอ้ามันกลับมาแล้วแทงเรากลับมาแล้ว
สวยสวยสวย
แทงเรากลับมาแล้วแทงกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ยกลับมาทำไมเวลานี้
เฮ้ยผมบินไงมันแบบไวจัด
เออโดดได้
ไวจัดอุ้ยโดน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 ชาร์จโดนชาร์จโชโนแคโชโนแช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 
ระวังนะระวังกระรอกระวังกระรอก
โอ้ยคิวอ่ะพี่อันนี้เล่นกับเด็กปะ
เออเนาะไม่รู้เหมือนกันอะ
เออเนาะเนาะไม่เหมือนวันนั้นเลยโดนยำเละเลย
เมื่อวานแม่ง <laughs> วันก่อนแม่งแบบ grandmaster ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสักทีสักที
เฮ้ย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 เอาวะเอาวะโอ้ยได้แล้วได้แล้ว
สักที ได้แล้วสักทีไว้สักทีไว้ สักทีสักที
อันนี้ล่วง เจ็บคอ
ทองกระดอกทองกระดอก
ทำไมกูให้ชามึงแล้วมึงไม่จัดกินชามันเสียสุขภาพ
ทองกระดอกทองกระดอก
แดกกับเบียร์มึงอะ
มาจิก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 ตาย
อืม กูให้โอกาสมึงกลับตัวแล้วนะไอ้ทอ
ตึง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 
ลองเพลงนี้
ที่ตอมเล่นไซล็อกว่าตอมชอบตูด
สวย ตัวบอกมาที่ด้วย
เข้าวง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 
เห็นอยู่ เห็นแล้วละ อันนี้ก็ตายอันนี้ตาย เหลือแค่ซับเหลือแค่ซับ
ไซล็อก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 
อืม เดี๋ยวกูจะรอก๊อฟมันอยู่เนี่ย
ตายสอง
ไซล็อกไซล็อกเอ้ยตายตายผมจะตาย
ไอ้เวนนั่นมันอยู่ไหนเนี่ย
ไปปะ
เฮ้ยเชี่ยไม่ใช่ไอ้เวนนี่
เฮ้ยเอาเวนเจอร์รวมพลัง
พวกนั้นพวกนั้น
เขาพูดคำนั้นออกมาแล้วเวนเอ้ย
ไฟมาโอ้ยไข่โก
ตุยมันตุยมันตุยมัน โอ้กัปตันก้นคุณผมว่าเสริมสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เสริมก้นนี่เหี้ย
โอ้โอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าตูดแห่งอเมริกาล่วงตาย
กูตูดแห่งอเมริกา ตูดแห่งอเมริกาเฮีย
ตูใน
ดูตูดอันสง่างามนั่นสิ
สวยงามตูด
ช่างเรียวเนียนและโค้งมนเข้ากับแอโรไดนามิกการวิ่งสะบัดตูดของเขาจังเลยอ่ะ
ตลอดครับ
ไอ้ตูนอเมริกาไม่ใช่ไอ้อันนี้ไอ้สตาร์ลอด
สูตรแห่งอวกาศไอ้เหี้ยสูตรแห่งกองโจร
ไหลก็ไหล
เฮ้ยกัปตัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตัวขี้เสือก โปรถูกกฎหมาย
กูนายแตกไอ้เหี้ยกูรุนหลุยกูต่อยมัน
อืม
ไอ้โดนวิโดมันตุ๋ยอะไรนะ
วายจัดเลย เฮ้ยเอามา
สวย
มาเอาวงอยู่ข้างหลัง
ได้
Legendaries
เนี่ยกูจะก๊อปไซล็อกมันไม่ได้เลยกูจะก๊อปไอ้นั่นมันไม่ได้เลย
ตูนแห่งอเมริกา
สวย เฮียว่ะเราไม่ตึงว่ะ
สวย
มันหนีไวจัด
จะตายห่าแล้วน่ะโค้ดแดกเกอร์ฝั่งนู้นน่ะ
ถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปยึดฐานดีกว่าเอาฐานดีกว่า
ไปมันยืดจุด
โคเดเกอร์โอ้ยไอ้ดำไม่ขาว เฮ้ยเอาไปเจอรวมพลัง
ไปไง
เฮ้ย
อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้
สมุนไน
ยึดเลยยึดเลยยึดเลย
ได้สาม มันเกิดใหม่ได้เว้ยไอทีมนะไอทีมเนี้ย
โอ้ยโดมูล
เออมันมีไอ้เหี้ยนั่น
ไม่ทันแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังถือว่าเรายังชนะไปแล้วรอบนึงก็ยังโอเคอยู่
เฮ้ยเหี้ยตัดสินกันที่ตัวเดียวว่ะตัดสินกันที่ตัวเดียวว่ะ เชี่ยเรายืนจัดเลยอะ
มีหมอแปลอันดับหนึ่งที่นี่กลัวอะไรวะ
ไป
เย้เจ้
ไป ไปพวกเรา
เอาโลกีไปเพิ่มอีกสามตัว
go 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 สวยงาม
ไร โอ้มึงผลักกูออก แต่โดนอยู่ดีว่ะโอ้โหแม่งผลักกูออกทันด้วย สไปเดอร์แมน โอเคปีเตอร์เรื่อง ปีเตอร์โดนกระตายละตาย ไม่ผิวเท่าไหร่นี่หว่าไม่ผิวเท่าไหร่นี่หว่าไปไหนไปน้ำ นู่น มันปีน
<laughs>
ปีเตอร์มาละ ไปหากระรอกไม่ใช่กระรอกไอ้แรคคูน แรคคูนโดนละ โอ้โหตายเฮีย
ไม่ล็อกเก็ตนั่นอะไรอ่ะ
เฮียสปีชีส์เดียวกันเลย
ล็อกเก็ตเฮ้ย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 ประตูประตูประตู
ประตู
มาดิโอมาดิไอมาดิโอมาดิไอ
ไม่เอ้ย
โนโน <laughs> กระจอก
ปีเตอร์ลองปีเตอร์
เจ้าผมพี่เจ้าผมพี่เจ้าผมพี่เจ้าผมอ๋อไม่เอาละ
กำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
ไปเลย โอ้โดนด้วยว่ะ
สวยตายตายตาย อยู่มาตายหนึ่ง
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโดนด้วย โอ้ยแม่งธรรมดาครับน้อง
ปีเตอร์ เอาแม่งเลย โอ้มันสลับตัวกับเวนอมมา แม่งออกประตูไปเวนอมเลยเข้าประตูมาคุย เวนอมมันเก่งจังวะ
เครื่องติดเปล่า
โอ้ยเชี่ยเวนอมเก่ง ดูประตูดูประตู
เดี๋ยวผมก็เปิดเพลงชาติอัดแม่งซะหรอก
เอาโดนสตันไอ้เหี้ย โอ้โห ช่างแม่งแล้วไม่ติดล่า เออขอบคุณมากปีเตอร์ดึงช่วยกูโอ้โหมึงนี่มีพระคุณเป็นตอบคนบุญคุณอย่างยิ่งไงเหี้ยปีเตอร์มึงดึงออกกูออกจากวงเว้ย เหี้ยปีเตอร์มันช่วยกู
เฮ้ย เฉยพลิกเฉย
<laughs> ไอปีเตอร์มันช่วยกูเว้ยไม่เคีย เอาว่าเชี่ยมึงปีเตอร์มึงสุดยอดว่ะไอ้เหี้ยมึงแม่งฮีโร่อะ
ไม่ฮีโร่ของจริงว่ะ